เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอตาเรามองกันเปียเปียเปีย
โอ้ย
เปียเปีย
อุ้ยเปียมองตายแล้ว
เพ็ญเด่นงามกลางเดือนสิบสอง
คุณครับ
น้ำคงอะไรท่วมนองปิดทองพระธาตุเชียงแสน
ขอกันกลางระหว่างลมแดนเจ้า บ่เห็นหน้า แฟน ปิดแดนปิดรักทำไม
ไม่ทัน เหตุจังใด หัวใจเรียกร้องค่ำคืนคอยยืนจ้องมองเบิ่งโขงไหล ลง ใจหาย
ขอ ยอดชูว่าคู่อยู่ใส
จ้ะ
และนี้เหตุงานจังใด
ครูลืมปะเนี่ย
ชะไหนบ่ส่งข่าวมา ให้อยู่ฝั่งไทย อธิปไตยเสรี
เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
อยู่ดี
เขาสอนอยู่ไง
กินดี
เขินจัง
อุดมไปด้วยข้าวปลา
คอยอยู่เวียงจันทน์
เฮ้
คือทอดให้หลายเวลา
ไอ้ทอง
เห็นน้ำคลอง
เป็นอะไรอ่ะ
ไหลมา ก็เหมือนน้ำตา ตามัน โอ้
ทอง
หากคนภาวี
นี่
ฟังซ้ายฟังขวา คืนดี
ตาฝาด
คงมีหักรัวสุขสันต์
ปกติ ขอ
เขินนะ
แม่เอ๋ยช่วยเป็นพยาน หนุ่มไทยฮักสาวเวียงจันทน์ ฮักเดียวฮักมัน บ่ลื
ครูอย่าใกล้มากสิ
ม
เหตุจังใด
เป็นไง
หัวใจเรียกร้อง
เธอมาหน่อยสิ
ค่ำคืนคอยยืนจ้องมอง
เออ
เมืองคงไหลล่องใจหาย
กันเลยเพื่อน
โกหก
ไม่มีอะไรจ้ะ
คงหูยอดชู อยู่ใส แหลงนี้เหตุงานจังใด ชะไหน บ่ส่งข่าวมา
ครูอย่าต อดเยอะ
ให้อยู่ฝั่งไทย อธิปไตยเสรี
เขินนะเนี่ยเขินนะเนี่ย
อยู่ดี กินดี อุดมไปด้วยข้าวปลา
คอยอยู่เวียงกัน
ใกล้หน่อยนะ
คิดทอดให้หลายเวลา เห็นน้ำพอง
ไม่ได้ใกล้กันหลายวันแล้วด้วย
เอื่อยมา ก็เหมือนน้ำตาจะ บาน
เชียงทอง เป็นไง
โอ้
ไม่ได้อยู่ใกล้หลายวันแล้วกั้นแต่ม่านแล้วเจ็ดแปดชั้นดูสินะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เชียงทอง
โอ้โอ้
สอนดีไหม
โอ้โอ้
นะเสียงดี
เชียงทอง
โอ้โอ้
ไม่ไปเนื้ออื่นนะเชียงทอง
สอนเจโบเขาร้องมาเลย
เชียงทอง
โอ้โอ้ ฟิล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 
นี่
อ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อ่ะอ่ะเขินจ้าครูไม่มีอะไรจ้ะ
นี่ ไม่ต้องเกรงสิ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
โอ้ หากบุญเขามี ฝั่งซ้ายฝั่งขวา คืนดี คงมีหากร่วมสุขสันต์
ขอ แม่เอ๋ยช่วยเป็นพยาน
หนุ่มไทยฮักสาวเวียงจันทน์ หา กันหักมัน บ่ลืม
เชียงทอง ขออะไรอย่างได้ไหม
ด้วยความดีใจที่อยู่ใกล้คนตาย
ขอกอดทีได้ไหม เชียงทอง ครูไม่ได้กอดเชียงทองมาหลายวันนะ
เกิดอาการสอน
คือครูอึดอัดมากเลยเชียงทองคือคือขอขอหอม เฮ้ย ป้า
สีโบ
ป้าไอ้พาพี่ไปนี่ก่อนแล้วเชียงทอง
เฮ้ย
โอ้ยเชียงทอง
เฮ้ย
ยิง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 โอ้ยติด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชียงทองเดี๋ยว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 
มองตาเรามองตาฟิลฟิลฟิล
โอ้ย
ฟิลฟิล
อุ้ยเฟียมองตายแล้วเชียงทอง
อ่ะ
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ยังห่วงฟิลฟิลล่าอยู่
เจ๊ทอง
โอ้ย
เป็นอะไร
เออ